โอ้ ราคาก็พลิกไปพลิกมาครับคู่นี้ นี่ก็ ฝั่งผู้ชนะครับ
มึงยืนนิ่งๆ
ต้องบอกว่าเกือบแย่เหมือนกัน เออ เป็นไงบ้างไฟนี้ เหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดนึงครับ
ร่างกายเป็นไง
ร่างกายก็ยังไม่ค่อยดีเลยครับ
คุณอ่ะ ยังไม่สอบก็ว่าดีแต่สนอ
<laughs> มันแบบไหนนี่
ฮะ ยังไม่สอบก็ว่าดี
หล่อหล่อราคา
ยังไม่เลี้ยงก็ว่าบ่ดี
ก็คือตอนเช้าก็คิดว่าโอเคแต่พอมาชกจริงๆมันก็
ครับ
ไม่เหมือนที่คิดไว้
ใช่ครับ
เรตเปิดมาเราก็เป็นต่อนะแต่ยกหนึ่งยกสองยกสามนี่ก็ยังมีเสียวอยู่นิดหน่อย อ่าโดนเตะฟรีไปสองสามดอกคู่ต่อสู้เป็นไงบ้างครับวันนี้
แข้งแข้งเขาเนียนครับ
เนียน แล้วเราช่วงที่คิดว่าชนะแน่ๆนี่ลูกไหน
ยกสี่ครับปลายยกสี่ครับ
ปลายยกสี่
เตะเตะเข้าครับ
อ่า อ่ะพรพรหม ฝากแฟนๆติดตามหน่อยครับ
ฝาก แฟนทุกคนติดตามด้วยครับ
กูว่าติดตามแกล้งเลย
เดี๋ยวไฟหน้า ไฟหน้าให้ดีกว่าเดิมครับต่อยดีครับ
พี่
ชื่อชื่อเดิมชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ถามมันหรอก
เพชรจักรจันทร์ครับ
ไอ้นี่ฮะ ก็ชนะแบบพี่เลี้ยงนี่ก็เสียวอยู่นะผมก็อยู่ข้างๆพี่เลี้ยงครับโอ้โห
เกี่ยวละกาดกินพ่อม
ยกหนึ่งยกสองนี่ผมก็ อีหยังวะมาถือเตะพี่ดอกสองดอก เออ
อาชีพไม่ต้องเอา
เออได้รับอัดฉีดเท่าไหร่อัดฉีดได้รับเท่าไหร่
จื้อนึงสิก็ได้ครับต้อยมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บย้ำไอ้เป้าคือจับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็หัวตู้มขึ้น
ไม่รู้เหมือนกัน เนาะ โอ้แต่เหลียใจครับผู้ใดต่อมาเริ่มต้นนี่ผมก็เสียวแทนกับเตะพี่ไปสองดอกสามดอกโอ้
เพชรจักรจันทร์ไง
เออ โอเคครับเดี๋ยวพบกันครับคลิปต่อไปครับ
นั่นไงกูบอกอยู่แข้งฝีมือมันสู้ไม่ได้หรอกแต่ว่านั่นเราเตะเราเตะสวยแต่ว่าเตะบังเขาพอเขาเตะมามึงห่วงแต่จะจับอย่างเดียว แล้วมันเสียดิตรงนั้นแล้วพอมึงจับเขาปั๊บมึงทำเขาไม่ล้มใช่ไหมยกสี่มึงรู้ใช่ไหม
บรรยากาศหลังเกมครับคู่นี้ต่อยกันใช้ได้นะฮะสนุกเลย
พอมึงเสียตรง นั้นปั๊บมึงถอยอีกมึงไม่เดิน
ราคาก็เปิดมาแดงเป็นต่อครับ
อยากเป็นต่อแต่ สามสอง
ชกไปชกมาก็มีน้ำเงินขึ้นมาเป็นต่อ
พอยกห้าปั๊บ
เรทเรทเปิดน่าจะแดงต่อ สิบเอ็ดแปด ครับช่วงที่น้ำเงินต่อนี่น่าจะต่ออยู่ประมาณ สามสอง แล้วก็ราคาข้ามมาอีกครับ ข้ามมายาวๆเลย